สวัสดีครับ คุณอยู่กับ เอส ซี Home ครับ ผมดรพิชาคำสุวรรณครับ
สุภาพอสังหาครับ
ก็วันนี้เรามาอยู่ที่ไหนกันครับคุณสุภาพ
มาอยู่ที่แถวนนทบุรีนะครับ โครงการ
คุณาลัยพาโก้ครับ
บ้านหลังนี้เลยเริ่มเทิมเลยสวยมากนะครับ
โอ้สวยสวยมากเลย บ้านหลังนี้เป็นบ้านที่อยู่ในโครงการคุณาลัยพาโก้ แล้วก็เป็นบ้านที่หลังสุดท้ายครับ
หลังสุดท้ายด้วย
ครับ เพื่อนบ้านอยู่กันหมดแล้ว
ไม่มีแล้วนะ
ใช่เป็นหลังสุดท้าย เป็นบ้านฟังก์ชันมือหนึ่งครับราคามือสอง
มือหนึ่ง ยังไม่มีใครอยู่
ยังไม่มีใครเคยอยู่มาก่อนเลย แล้วบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่สามารถจอดรถได้สองคันเห็นไหมครับ แล้วเป็นบ้านมีพื้นที่ใช้สอย ห้าสิบสองจุดแปด ตารางวา บ้านนี้เป็นบ้านแบบ สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำครับ ชั้นล่างมีห้องนอนผู้สูงอายุด้วย ลงรถจอดได้ สอง คัน คุณาลัยเนี่ยเป็นโครงการที่ถนนใหญ่อยู่แล้ว ไม่ต้องห่วงเรื่องมีปัญหากับเพื่อนบ้านแน่นอน ว่ามีกี่เมตรล่ะคุณลองดูสิ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ส่วนรอบบ้านเนี่ยเห็นไหมครับจะมีพื้นที่กว้างเท่าเนี่ยวาหนึ่งเลยเห็นไหมครับเนี่ยเกือบสองเมตรเห็นไหมครับ เมตรห้าสิบ นะประมาณ อ่าสองเมตร แล้วก็ตรงเนี้ย ก็จะมีพื้นที่ด้านหลังที่ทำเป็นโซนซักล้างได้ต่อเติมได้นะครับ ตรงเนี้ย มีแท้งน้ำให้เรียบร้อยเนี่ยครับเป็นโซนที่สามารถ ต่อเติมเป็นครัวไทยเขาทำปลั๊กปลั๊กไว้พร้อมแล้วครับปลั๊กปลั๊กมีพร้อมสามารถต่อเป็นครัวไทยและห้องโซนซักล้างได้เลย ตรงนี้มีแท้งน้ำใหญ่เลยนะครับ มีถังน้ำให้เราเรียบร้อย ส่วนด้านนี้ก็ เนี่ยครับมีพื้นที่อีกเนี่ย ผมว่าเราเข้าไปดู ด้านในกันดีกว่าครับแน่นอนวัสดุดีมากๆเลยครับเป็นในเครือ เอส ซี จี ครับเชิญเข้ามาด้านในครับ โอ้โหเข้ามาด้านในตรงนี้ จะเป็น Open Plan แบบนี้นะครับเป็นพื้นที่จัตุรัสครับชอบตรงนี้ครับคุณสุภาพ นี่ครับ เป็นกระจกบานใหญ่เลยครับเนี่ยออกแบบเป็นกระจกบานใหญ่ซึ่งรับลมได้อย่างดีเลยคือ connect กับเราสู่สู่สวนด้านนอกได้หรือพื้นที่สีเขียวได้เลยตรงนี้ครับจริงๆแล้วถ้ามีเคาน์เตอร์บาร์ ครับหรือว่าสามารถจะกั้นได้อีกห้องหนึ่งเป็นห้องครัวฝรั่งได้เลยทำเป็นเคาน์เตอร์บาร์ตรงนี้เป็นโซนโซน ล้างจานโซน เรียกว่าครัวฝรั่งตรงนี้จะเก๋มากๆเลยนะครับโอ้ออกแบบได้ดีมาก ตรงนี้ผมชอบตรงนี้ด้วยครับดูสีดิครับ สีไม้แบบนี้เป็นสีไม้แบบอบอุ่นผมชอบมากๆเลยนะครับบันไดอ่ะเรามาดูนี่กันครับ ห้องน้ำครับ อุ้ย ไม่ใช่ครับดูดิครับเข้ามาเลยคุณสุภาพห้องเก็บของนี่ครับ โอ้โหใต้บันไดคุณตามมานี่เลยครับ เก็บของได้เยอะมากนี่มาใต้บันไดนี้ได้เลยเนี่ย เห็นไหมครับผมว่าตรงนี้หลายตารางเมตรอยู่นะโอ้นี่ผมชอบมากๆเลย
เข้ามานอนได้
ก็ถ้าเราไม่เข้าประตูใหญ่ก็สามารถเข้าประตูข้างนี้ได้เลยสามารถจะ เข้ามาได้สุขแล้วอะไรรู้ไหมครับเข้ามาปุ๊บนี่ครับเป็นห้องนอนผู้สูงอายุครับ มีห้องน้ำห้องน้ำเนี่ยครับจะเห็นว่าใช้วัสดุอย่างดีเลยนะครับเนี่ย เนี่ยแข็งแรง นี่คือ เอส ซี จี แล้วก็แบบที่ออกเนี่ยครับ คือสีไม่ไม่ฉูดฉาดเกินไปครับออกไปโทน silver สวยมากๆแล้วก็สุขภัณฑ์ใช้ของ American Standard ด้วย ตรงนี้ เป็น Family Area ได้เลยอย่างดี ตรงนี้ทำอะไรได้บ้างเอ่ยทำเป็นเนี่ยครับทำปลั๊กไว้พร้อมนะครับเนี่ย เป็นห้องเอ่อ living room ชั้นบนได้เลย สามารถเป็นห้องพระก็ได้ครับ ห้องอ่านหนังสือก็ได้ มาดู Master Bedroom ครับ Master Bedroom ก็ใหญ่โตโอโถงนะครับ แล้วจะมี terrace ให้เราได้ นี่ครับเอามา สูดอากาศบริสุทธิ์ด้านนอกได้เลยครับด้านนอกลมเย็นสบายครับ เห็นบรรยากาศ ความเป็นพราโก้ตรงนี้ เนี่ยครับโซนนี้ เป็นโซนที่สามารถทำเป็นโซนแต่งตัว เป็นโซนที่เรียกว่าทำเป็น walk-in closet นะครับทำเป็น built-in furniture ฝั่งนี้ได้เลย แล้วก็ทำเป็นเนี่ยคือโซนแต่งตัวอะไรได้ผมว่าเหมาะเลยนะครับ ส่วนตรงนี้ครับเป็นห้องน้ำโอ้แบ่งโซน เปียกโซนแห้งไว้เรียบร้อยมีกระจกตรงนี้ให้เสร็จเลยนะครับ แล้วก็นี่ผมชอบ แสงเข้ามาได้อย่างดีเห็นไหมครับ ธรรมชาติเข้ามา นี่ครับ แถมอันนี้ให้ด้วยครับออโต้ครับ นี่พร้อมใช้นะครับ เป็นของ American Standard ครับ แต่ระหว่างออกมาตรงนี้สะดุดตาผมตรงนี้ครับ ตรงนี้ที่ผมชอบเป็นพิเศษเลยครับ นี่ครับ ทำเป็นม่านสวยๆ แล้วก็เป็นบรรยากาศไปด้านนอกได้อย่างดีเลยนะครับ นี่ก็เป็นโครงการคุณาลัยเพื่อนบ้านอีกโครงการหนึ่ง พอเข้ามา ด้านนี้ครับจะเป็นอีกสองห้องนอนเล็กครับ ห้องนี้เป็น second bedroom ห้องนอนเล็กอีกหนึ่งห้องครับ พื้นที่ไม่เล็กเลยนะครับ นี่เป็น เป็น พื้นที่ นี่เป็นอีกห้องครับ เป็นห้อง สุดท้าย ภาพรวมนี้พื้นที่ใช้สอยต้องมี สองร้อย ตารางเมตรอัพครับ ต้องมี สองร้อย ตารางเมตรบวกๆเลยทีเดียว ด้านไซส์ใหญ่ครับ กึ่งคฤหาสน์เล็กๆเลยนะครับ นี่คือห้องน้ำครับ วัตถุอย่างดีครับถ้าสังเกตดูตรงนี้ เห็นไหมครับ แข็งแรง เยี่ยมเลยแบบนี้ พอลงมาด้านล่างตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ พื้นที่จะเป็น กึ่งสี่เหลี่ยมจัตุรัสเนี่ยเห็นไหมครับ แล้วก็สามารถจัดพื้นที่ได้สวยงามมาก
เรามาสรุปกันนะครับว่าหลังนี้มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ก็คือ ห้าสิบสอง ตารางวา
จุดห้าสิบสองจุดแปด ตารางวา
ห้าสิบสองจุดแปด ตารางวา สี่ห้องนอน สามห้องน้ำ
ครับ
สอง สองลานจอดรถนะครับ
ห้องผู้สูงอายุ
อ่า นี่นะครับ ก็ ฝากโครงการ
ครับ คุณาลัยพาโก้หลังนี้ไว้ด้วยครับ
ครับ
ราคายังไม่ได้พูดเลย ห้าจุดสองเก้า ล้าน ราคาก็ยังมาคุยกันได้อีก โครงการนี้ก็มีถนนกว้าง แล้วยังมี ซี ซี ที วี แล้วก็มีรปภยี่สิบสี่
ซี ซี ที วี
ชั่วโมง
ใช่
และเพื่อนบ้านน่ารักแน่นอนของคุณาลัย โครงการเขาของคุณาลัยเขาจะดูแลรับผิดชอบ แล้วก็บริการหลังการขายดีมากๆ ดังนั้น
ครับผม
มาเป็นเพื่อนบ้านกันที่นี่ครับ
ครับฝากด้วยนะครับ
ที่ที่ตรงนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้าสนใจติดต่อที่
อ่าทีมงานของ เอส ซี Home นะครับ
เอ ซี Home
สุภาพอสังหาหรือ
พิชา Property สังหาก็ได้ทีมงาน
และเรามีทีมงานอ่า เอส ซี นะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้นะครับ เอสซี Home นะครับ
ใช่ครับ คือใครที่สนใจอยากอยากจะฝากบ้านขายซื้อขายต่างๆ ติดต่อเรามาได้นะครับ เราพร้อมดูแลครับ เพราะ เอส ซี Home เราดูแลเรื่องบ้าน
บริการด้วยความจริงใจ สวัสดีครับ
ซื้อขายบ้านอย่าลืมคิดถึง เอส ซี Home พวกเราดูแลเรื่องบ้าน บริการด้วยความจริงใจครับ